อาชีพของฉันกำลังโดน disruption เต้เต้กำลังเครียดหนัก เพราะตอนนี้ธุรกิจของเขากำลังเดือดร้อน ยอดขายตกต่ำไม่มีลูกค้า แถมลูกค้าเก่าก็เก็บเงินไม่ค่อยจะได้ แถมเต้เต้ยังเป็นหนี้นอกระบบจนตัวเองกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะเจ้าหนี้มาทวงเช้าทวงเย็น เขาเลยปรึกษากับเพื่อนเป็นการปรับทุกข์นั่นเอง นายเป็นคนมีความสามารถ เดี๋ยวธุรกิจนายก็ฟื้น ไม่ได้หรอกเพื่อน ความสามารถของเรา มันใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เต้เต้เปรย ไหน นายลองเล่าเนื้องานให้ฟังหน่อยสิ งานของฉันต้องคอยติดตามคนอื่น ต้องติดตามลูกค้านะสิ อ๋อ นายเป็นแคดดี้กอล์ฟใช่ไหม ผู้ชายเป็นได้ด้วยเหรอ เต้เต้เถียง ไม่ได้ ฉันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามที่ต่างๆ บางครั้งก็กลางวัน บางครั้งก็กลางคืน อ๋อ นายทำงานขนส่งคมนาคมใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย งานฉันมันหารือโหดกว่านั้น เต้เต้ตะโกนกลับ บางครั้งฉันก็ต้องไปคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยว บางครั้งฉันก็ต้องไปทุบกระจกบ้านเพื่อให้ลูกค้าเห็นผลงานฉัน เต้เต้อวด อ๋อ นายรับจ้างทำอาชีพทุบสิ่งก่อสร้างใช่ไหม ถามจริง ตัวฉันดูแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เต้เต้เริ่มหงุดหงิด บางครั้งฉันก็ต้องตะโกนเสียงดัง บางครั้งฉันก็ต้องทำตัวโหดๆ มันเป็นการแสดงที่ฉันไม่ค่อยชอบเลย เต้เต้บนอ๋อ งั้นนายเป็นนักแสดงสมทบตามกองละครใช่ไหม แหมเพื่อนเราเป็นคนดังนั้นเนี่ย หน้าตาฉันดูมีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ เดามั่วจริงๆ เต้เต้หงุดหงิด งั้นนายทำอาชีพอะไรล่ะ ถึงได้โดนเทคโนโลยี disruption จนมานั่งกลุ้มเช่นนี้ อ๋อฉันปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบผิดกฎหมาย ดอกเบี้ยร้อยละแปดสิบต่อเดือนยังไงล่ะ ที่ต้องหดหดขู่ขู่เพราะต้องทวงแบบเข้มๆยังไงล่ะ เอ้า แล้วที่นายบอกว่าเครียดเรื่องหนี้นอกระบบ อย่าบอกนะว่านายกู้เงินจากเจ้าหนี้นอกระบบมาปล่อยกู้อีกที ก็ใช่นะสิ นายนี่ฉลาดจริงๆ เต้เต้ชื่นชมเพื่อน หา งั้นที่นายบอกว่าธุรกิจโดน disruption นั่นหมายความว่า ใช่ก็นี่ไง Up by เอส ซี บี บริการยืมเงิน Up จากแอป SCB Easy ให้คุณสมัครยืมเงินจากแอป SCB Easy ได้ง่ายๆด้วยตัวเอง พร้อมบริการเลือกผ่อนได้ตามต้องการ สมัครได้แม้ไม่มีรายได้ประจำ ไม่ต้องใช้เอกสาร เพียงกดผ่าน SCB Easy App ในมือถือ รู้ผลอนุมัติไวสุดใน ห้า นาที จ่ายตรงเวลาวงเงินเพิ่มสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท อีกอย่างถ้านายยังไม่มีบัญชี เอส ซี บี สามารถเปิดบัญชีง่ายๆ พร้อมยืนยันตัวตนใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว เอส ซี บี ที่เขาทุ่มเทหัวใจให้ลูกค้าจริงๆ ยิ่งใช้ได้รู้ใจยิ่งได้ยืม เริ่มสมัครด้วยตัวเองได้ที่ SCB Easy App แล้วแตะตรงบริการยืมเงิน Up ได้เลย เฮ้ย การที่มีเทคโนโลยีมา disruption มาช่วยปกป้องผู้เดือดร้อน ไม่ให้ไปกู้เงินนอกระบบ นอกกฎหมาย นี่มันดีมากๆเลยนะ ฉันคิดว่าดีแล้วล่ะ ที่ธุรกิจปล่อยเงินกู้ของนายถูก disruption เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการใช้บริการสินเชื่อยังไงล่ะ เต้เต้ทำหน้าจ๋อย ส่วนเพื่อนของเขาดีใจที่มีสินเชื่อที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายให้กับคนที่ต้องการใช้บริการสินเชื่อจริงๆ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ